เอาละผมวันนี้ก็อยู่กับผมโอมนะฮะ โอเคผมก็ดูคอมเมนต์ไปเรื่อยๆใช่ไหม ผมก็ดูคอมเมนต์ของผมไปเรื่อยๆผมเจอ ใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่ดิผมเจอ ไอ เด็กหลอนยาคนหนึ่งฮะ ชื่อว่าอีกันนะผม เนี่ยคือแบบมาพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ มันมาพิมพ์อะไรวะ อันนี้อะไร มึงไม่ต้องมาย่อดาชีก็แชร์เลย อันไหนวะ เรื่องไหนกูลืมละ ไหนวะ กูลบคลิปนี้แม่งแล้วกูบาดตาชิบหายเลย ไม่ได้อะไรหรอกกูโคตรอายอ่ะจริงๆกูอายเขาอีก ไอ้นี่ด้วย เอาแหละมีอะไรบ้างวะ ไหนๆก็ไหนๆมาพามาดูคลิปเลย เดี๋ยวปิดเสียงแป๊บหนึ่ง นี่ครับผมทิ้งเอ้ยมันจะ มากดสร้างทำแปะอะไร โอเคอันนี้ลิงก์ช่องของไอ้นี่ครับผม ช่องของแม็ก พี่แม็กนะผมพี่แม็ก FF ดูการติดตามของผมนี่ดูช่องการติดตามผม มีใครมั่งวะ มีผมเยอะมาก มี ลูกแมวอันนี้ไอ อะไรก็ไม่รู้เหมือนฮักกี้วักกี้เลย อันนี้ก็คือไอเนี่ยไอกันแล้วก็ไอ ดีแล้วก็ D3R3K นะแล้วก็ใครก็ไม่รู้อันนี้พี่เอก Lovely Family TV แล้วก็ Easy Boy แล้วก็พี่พลอมอนบอลแล้วก็ออปป้าแดเนียลแล้วก็ แม็ก FF แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะปามี่นะจ๊ะนะผม แล้วก็หังอะไรสักอย่างหนึ่งนายอาติปะแปง พี่ฟีโตรสพาสุโล แล้วก็ใครก็ไม่รู้แล้วก็ช่องนี้หมีอยากเล่าแล้วก็นี่เลยไฮไลท์เลยครับผม ไฮไลท์เลยก็คือ ไอคนเนี้ยที่มันมีรูปไอหัวกะโหลกแล้วก็ใส่ชุดนี้ไฮไลท์ของ เราอันนี้ Lovely Family อีกแล้วแต่มันนี่อันนี้น้องดาวนะช่องน้องดาวแล้วก็อะไรช่องอาหารหมาหรืออะไร แล้วก็อันนี้นี่คนนี้โดนใจผมมาก คนนี้โดนใจผมมาก ผมก็เพิ่งไปพิมพ์ช่องเข้ามาแหละ นี่ฮะ นี่เลย ก็จะมีอะไรตะไลก็ไม่รู้นะฮะ แม้แต่อะไร ก็ไม่รู้ นี่ผมพิมพ์ไปว่า เธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาบอกว่าอิมสาวน้อยวูอู พี่เขาอายุ14นะ นี่อายุ14ปีนะผม อันนี้ผมชอบมากนะ ช่องนี้อ้าว อันนี้ไง แล้วก็มีเพื่อนรักผมเองนะบาสเนี่ยเพื่อนรักผม เพื่อนรักผมเลยไฮไลท์ระดับสูงสุด แล้วก็มีพวกอะไรหลายอย่างเลยเนี่ยติดตามเยอะมากครับผม เห็นไหม มี อะไรก็ไม่รู้มา เรามาเข้าเรื่องที่เราบอกเลย ก็คือ มันจะมีคลิปนี้ใช่ไหมเนี่ยคลิปนี้ที่ผมเพิ่งลงไปเลยสดๆร้อนๆนะ ไอแจก mod ทาบิเวสโซลาซานดอยเนี่ย ดูนะ ผมจะอ่านให้ดูนะ เนี่ย กูไอกันมาแล้วนี่ครับผม นี่ผมก็พิมพ์ไว้ว่าไงเพื่อนรักของฉันเนี่ยมึงดูประธานบริษัทเวสทาบิมันก็น่าจะใช่นะ ก็เหมือนประธานบริษัทกูไอกัน อะไรของมันก็ไม่รู้ อะไร อ่ะ นี่นายเป็นไรเปล่า อ๋อ มันชื่อไอ้กันนะผม นั่นแหละ มันก็เป็นเพื่อนผม นะ เป็นเพื่อนมา เป็นเพื่อนรัก เป็นเพื่อนรักอีกคนหนึ่งตั้งแต่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตั้งแต่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตั้งแต่ป.1 แล้วนะ ตั้งแต่ โอ้ย ตั้งแต่ป.1 แล้วก็ ไม่ต้องแปลกใจนะ ผมโหลดมาจากไหน ไม่บอก ผมไม่บอก นะ ผมอายุ12โอเค นี่มีคลิป ผมเคยเลิกทำช่องมาก่อน นะผม เนี่ยจาก2คลิปแล้วก็เลิกทำเลย แต่ตอนนี้กลับมาทำนะ โอเค เรามาดูคลิป เอ้ยไม่ใช่ดิ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรกันบ้างเอ่ย ใน YouTube ผม อ้าว กูเฉลยความลับเฉยเลยว่าไอคลิปที่ผมเพิ่งลง2ชั่วโมงสดๆร้อนๆไอทาบิเวโซลาซาผมโหลดมาจากนี่ฮะ นี่เลยไอคนนี้เลยฮะ นี่เลยไอช่องเนี่ย เขาเป็นคนไทยฮะ ไม่ใช่คนอังกฤษ โอเค เขาสร้างขึ้นมาเองฮะ โอเค ไม่ต้องแปลกใจ อันนี้ก็คือช่องไฮไลท์นะ ช่องของไอไฮไลท์ โอเค เนี่ยผม แล้วก็มีอะไรอีกอะ